บนเวทีคือศิลปิน ตอนอยู่บนดิน
แล้วคือเพลงพี่มิงอะร้องยากแต่เพลงโป้คือแบบ ทุกคนเปิดหลอนหัวแบบพันพันอยู่ห้องเดียวกับหนูใช่ไหมพันเปิดตลอดแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแบบว่างก็เปิดว่างก็เปิดช่วงที่เพลงโป้ออกใหม่ๆคือ ลงมาข้างล่างกินข้าวก็เปิดไปห้องฟ้าใสก็เปิดทุกที่มีแต่เพลงโป้อะไรแบบเนี้ยจนแบบหนูร้องได้แล้วก็มี มีอะไรนะ เขาเรียกว่าร้องเพลงโป้แบบ นรกเหรอ เขาต้องร้องเขาเขาต้องเรียกว่าร้องยังไงอะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบทุกคนร้องจนจนหนูร้องได้เพลงโป้นะ นี่นี่นี่ อยากจะมอบให้กับพันธุ์แล้วก็เด็กๆห้องบี No เธอรู้ไหม เพราะอะไร ทำไมเธอร้องได้ Why you so เอ้ย sing <laughs> คือแบบตอนนั้นอ่ะเปิดเปิดแล้วก็แบบเราพูดพูดว่าซองด้วยนะรู้สึกว่าเข้ากับซิง คือแบบมันจีมาก No one know เธอรู้ไหมเพราะอะไร ใช่เพื่อนกันใช่ไหมเวอร์นรกเนี่ยคือแบบแด่คนที่ร้องเพลงแด่คนที่เปิดเพลงนี้บ่อยๆหลอนหูของจริง